สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับนายไอเช่นเคยนะครับ อยู่กับ Line Ranger ซีซั่นสาม อ่า วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชานะครับ กาชาใหม่ อ่า เพื่อให้ดูว่ามันดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปหวังนะ สามร้อยเพชร ซูเปอร์เรียนัทอย่างเดียว นี่นะครับ ห้าบวกหนึ่ง ป้าย อ่า ผมไม่กดข้ามแล้วกันนะ ตัวดีๆ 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 สาธุ ขอตัวดีๆ อะไรวะเนี่ย เออรินสายฟ้านะ โอ้โห อย่าทำร้ายกันมากเลย ขอดีๆเถอะ โอ้โห ห้า อีกตัวเดียว ตัวดี โอ้ย เอามาทำไมวะ อ่า ก็ถือว่า โคตรมากเลยนะครับ รับไม่ได้นะครับ อะไรออกมาบ้างก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวนี้โคตรกระจอก อยู่ไหนวะ ดู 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 เนี่ย มันให้อย่างนี้มาเนี่ย เฮ้ย มันจะทำร้ายกันเกินไปไหมเนี่ย สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายพื้นที่จุดเดียวป่าวะเนี่ย คือแบบมันให้มาได้ไงไง เออ ไม่สนใจกันเลยใช่ไหม โอ้ย เครียด คือ อ่า ก็ ความเครียดนะครับ ขึ้นถึงระดับหนึ่งนะครับ คูณความเสียหายอะไรวะ แล้วเนี่ย ที่เดียวปะ ตุ้ม ใช่ไหม เอาไว้ก็ได้ ไม่เป็นไร อ๋อ จะเป็นทำลายพื้นที่รวมใช่ปะ เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นสามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ได้ได้ อ่า เดี๋ยวผมเข้ามาอัปเกรดอีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกท่าน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ รู้เลยนะฮะ ก็ทางที่ดีนะครับ ควรอัพตอนมันมีคูณนะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า